มาทุ่ม เออ คังคก เออ ลอยครับผม skill นี้พุ่งเข้าไปมีเกราะมีโล่ นี่แสดงสีหน้าเป็นประมาณนี้ โอ้ยโคตรน่ารัก มีแบบว่าสัตว์ขี่ค่อนข้างมากมาย มังกรนะครับผม เฮ้ยทำฟาร์มได้ด้วยโอ้ยดูสิ โอ้โหมาแล้วไล่ของเรา เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม New Swordman กระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองนะครับแม่สำหรับวันนี้นะครับพี่อาติก็จะมาแนะนำเกมแนว MMORPG ผจญภัยต่อสู้เก็บเลเวลนะครับในโลกยุทธภพนั่นเองนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ถูกสร้างมาจากนวนิยายชื่อดังนะครับโดยที่เกมนี้จะมีเนื้อเรื่องที่โดดเด่นนะครับแล้วก็มีเสียงพากย์ที่ทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างเข้มข้นกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับเกมนี้ก็ยังมีภาพที่สวยงามแล้วก็เล่นได้ลื่นไหลอีกด้วยสำหรับตอนนี้พี่อาติก็เล่นเกมนี้อยู่นะใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันให้ดูว่าเกมนี้น่าสนใจแบบไหนกันบ้างปะเข้าสู่ยุทธจักรกันเลย นี่ก็จะเป็นตัวละครที่พี่อาติเล่นไว้ตัวหนึ่งนะ ก็จะอยู่ที่สำนักเบญจพิษ ตอนนี้ก็เลเวล แปดสิบเอ็ด กันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสำนักภายในเกมกันนะ ว่าแต่ละสำนักมีความโดดเด่นยังไงกันบ้าง สร้างตัวใหม่ โอ้โห ดูสิ มีด้วยกันอยู่ หก สำนักกันเลยนะ ก็จะมีหัวซานเส้าหลิน เหิงซาน บู้ตึงตะวันจันทราแล้วก็เบญจพิษสำหรับบางสำนักก็จะมีทั้งตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง หรือว่าบางสำนักก็จะมีเฉพาะหญิงล้วน แต่จะแบ่งกันเป็นแบบว่าตอนวัยรุ่น หรือว่าวัยสาวอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่สำนักหัวซานกันก่อน นี่เป็นไงสำหรับในเกมนี้นะครับผม แต่ละสำนักก็จะมีแบ่งกันเป็นสองอาชีพ ซึ่งเราสามารถสลับอาชีพกันไปมาได้นะสำหรับสำนักหัวซานก็อาชีพแรกจะเป็นกระบี่ปราบมารจะเป็นการโจมตีระยะประชิดแล้วก็โจมตีรุนแรง ต่อไปก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่ง ชื่อว่ากระบี่ลมปาน ก็จะมีการโจมตีที่รุนแรงมากกว่าเดิมอีก แต่ว่าจะเล่นยากนิดหนึ่ง เน้นการ combo นะครับ ดูสิก็จะมีวัยสาวกับวัยหนุ่มอ่าเปลี่ยนตัวละคร เป็นสำนักที่มีทั้งชายแล้วก็หญิง ต่อไปก็ดูที่ตรงนี้เลยอ่าเซาหลิน อาชีพแรกก็คือตักหมอ จะมี skill ที่สามารถทำให้เกิดการ stun ได้ยอดเยี่ยม แล้วก็สามารถโจมตีเป็น combo ได้อย่างดีมาก ใช้ในการ พี วี พี เรียกได้ว่าเก่งกาจกันเลยทีเดียว อีกอาชีพหนึ่งก็คือเทพเซียน มีความอึดโคตรๆพลังชีวิตสูงแล้วก็เป็นตัวแท้งให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เวลาเอาไปลง dungeon หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่มีประโยชน์กันเลยสำหรับสำนักเส้าหลินก็จะมีวัยหนุ่มกับวัยรุ่น นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกวัยหนึ่งโอ้โหวัยรุ่น แม่เน้นน้อย เราไปดูสำนักต่อไปกันเลยเถอะอ่ นี่ก็คือสำนักเหิงซานสำหรับสำนักนี้ก็จะมีแต่หญิงล้วน อาชีพแรกก็คือนักระบำ มีการโจมตีที่ไกลแล้วก็เน้นการ heal เรียกได้ว่าเป็น support ที่ขาดไม่ได้ในทีมกันเลยนะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือหมื่นบุปผานะครับผม มีพลังโจมตีที่รุนแรงมาก เป็นสายทำ damage เรียกได้ว่าตรงข้ามกับสาย heal เมื่อกี้เลยก็ว่าได้ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเด็กสาว ใครที่ชอบแบบว่าน่ารักน่ารักก็สามารถเลือกเล่นแบบเด็กสาวก็น่ารักดี สำนักต่อไปบู๊ตึง โอ้โหก็เรียกได้ว่าโคตรจะเท่กันเลยนะ สำนักนี้ อาชีพแรกก็คือนักดาบวายุ โจมตีแรงมากแล้วก็โจมตีระยะไกล มี skill ที่เสริมพลังการ critical ได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับอาชีพต่อไป นั่นก็คือไทเก๊กเป็นแท้งแล้วก็มี skill ป้องกันแล้วก็ skill การโจมตีนะครับผม ก็จะมีทั้งวัยหนุ่มแล้วก็วัยสาวอ่าตัวผู้หญิงก็สวยงามนะครับผม นี่เลยโอ้โหตะวันจันทราเฮ้ยเรียกได้ว่าคล้ายๆกับ assassin อาชีพแรกก็คือนักฆ่าเงา มีพลัง damage ที่รุนแรงมากแล้วก็มี skill combo ที่มากกว่าอาชีพอื่นๆนะครับผม อีกอาชีพหนึ่งก็คือนักฆ่าแสง เป็นสายควบคุมสามารถดูดเลือดแล้วก็มีความอึดที่มากกว่าอีกอาชีพหนึ่งนะ ก็จะมีวัยหนุ่มกับวัยสาว ดูสิโอ้โห เป็นแบบอือหือแม่สวยงามนะ น่าจะเป็นอีกสำนักหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจสำหรับสำนักสุดท้ายก็คือสำนักเบญจพิษที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ ก็จะมีทั้งวัยสาวแล้วก็เด็กสาวเลยนะ ดูสิ พอเป็นวัยสาวก็ โคตรจะสวยสำหรับอาชีพแรกของสำนักเบญจพิษนั่นก็คืออาชีพยานพิษ เป็นการใช้แส้ในการโจมตีนะครับผมโจมตีใกล้แล้วก็มีความรุนแรง มี skill การใช้พิษ skill การ heal skill การป้องกัน โอ้โห เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆเลยนะ อีกอาชีพหนึ่งก็คือผีเสื้อราตรีเป็นสาย support นะครับ ช่วย heal ตัวเราแล้วก็เพื่อนๆ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เวลาลง dungeon ขาดไม่ได้จริงๆ เราสร้างตัวละครเป็นวัยสาวไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูที่เด็กสาวกันบ้าง โอ้โห เอาเป็นว่าชุดนี้ละกัน นี่ แล้วก็จะมีแบบว่าพวกทรงผมให้เราเลือกแบบว่ามากมายจริงๆเลยนะ เอาละเลือกหน้าตา อืม ยิ้มแย้มเด็กน้อย นี่ แสดงสีหน้าเป็นประมาณนี้ โอ้ย โคตรน่ารัก ม่านตาอย่างนั้นล่ะเออเป็นผีเสื้อแบบนี้ ใช้ได้ นี่ก็คือเสื้อผ้าที่เราจะได้ใส่ในอนาคต ตั้งชื่อเรียบร้อย เข้าสู่ยุทธจักรกันเลยเพื่อน
บางคนไขว่คว้าก้าวสู่ตำแหน่งสูงเพื่อแสวงหาอำนาจ แต่บางคนกลับเลือกที่จะถอนตัว
เอาละมาละเพื่อน ดูสิ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ เฮ้ย หยุดนะ ตอนนี้ก็ขอดำเนินเนื้อเรื่องไปก่อน ส่งเพลงกระบี่มา
ที่นี่ไม่มีของที่เจ้าต้องการอย่ามาขวางทางข้า
เป็นไง โอ้โห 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 เฮ้ย ต้องกดด้วย อือหือ
แล้วไง
เป็นไง โอ้โห ตอนนี้ เฮ้ยกด action เฮ้ยอุ้ยหลบก่อน
ข้าจะสู้ตายกับเจ้า
โอ้ยตอนนี้หลบอีก
เจ้าไม่ใช่พรรคเบญจพิษ
ปาดไปทีนึง ไปเลยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเห็นไหมว่าอาชีพนี้จะเป็นการใช้แส้ในการจู่โจมนะครับผมแรกๆก็จะเป็นการสอนวิธีการเล่นคร่าวๆไปก่อนนะเฮ้ยเจอใครน่ะโอ้โห เจอคนนี้สำหรับพวกเนื้อเรื่องนะครับผมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้ลองสัมผัสเนื้อเรื่องกันดูพี่คิดว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจกันเลยนะเฮ้ยใจเย็นดิหืมผ่าอูเทียนเฮ้ยหลบหลีกเอ้า stun เมื่อกี้เอาละ skill แซ่โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ skill พิษ แล้วก็ skill นี้กระโดดครับผมเอาละหมุนแส้ แม่เฮ้ยใจเย็นหืมหลบมาก่อนเดี๋ยวขอผ่านตัวนี้ไปก่อนนะแล้วก็ไปดูอีกตัวละครหนึ่งกันเลยก็เป็นการ ต่อสู้ที่ค่อนข้างจะมันเฮ้ยจะไปไหนโอ้ยโอเคสำหรับตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็จะขอทำการเปลี่ยนตัวละครกันก่อนในตอนนี้เราก็อยู่กับอีกตัวละครหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่สำนักเบญจพิษอ่าสำนักนี้ก็จะเป็นแบบว่าม่วงม่วงมืดมืดขึมขึมลึกลับน่าค้นหานะครับผมสำหรับในเกมนี้นะครับผมเราก็ต้องทำการเล่นภารกิจที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเก็บเลเวลแล้วก็เพิ่มค่าพลังให้มากมายที่สุดเพื่อใช้ในการต่อสู้ พี วี พี นะครับผมก่อนที่เราจะมาแนะนำสิ่งอื่นๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูการต่อสู้ พี วี พี กันก่อนกดที่กิจกรรมด้านบนนี่ตรงนี้เลยนะกดเข้าไปจากนั้นก็ไปดูที่การเลือกทำประลองกระบี่หัวซานนี่ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมถ้าเป็นแบบโต้เถียงจะเป็นการจัดทัพ สามต่อสาม หนึ่งหนึ่ง ไปก่อนละกันมาแล้วจ้าเดี๋ยวจะลองมาเล่นต่อสู้กันให้ดูก็สำหรับอาอาชีพไม่ใช่สิสำนักเบญจพิษจะเป็นสำนักที่แตกต่างจากสำนักอื่นเฮ้ยเพราะว่า skill แบบว่าเนี่ยผมเราสามารถใช้ skill แล้วก็เปลี่ยนแปลง skill ที่ห้านะครับให้เป็นแบบว่าตามสถานการณ์ได้เฮ้ยอืมนี่แมงป่องเฮ้ยโอ้โหใจเย็นโอ้ยเฮ้ยรัวๆเลยอืมถอยมาก่อนฮึบมาทุ่มเออคังคกเออลอยครับผม skill นี้พุ่งเข้าไปมีเกราะมีโล่เอาละใช้พิษ เฮ้ยรู้สึกว่า skill ที่ห้าหมด stack แล้วเพื่อนหลบมาก่อนเออตอนนี้ step ใครดีกว่าชนะครับผมเออนั่นแหละฟาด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 ฮึบตะขาบพิษใกล้จะใช้ได้แล้วเอ้ยเร็วเข้าอุ้ยมันหิวเดี๋ยวก่อนหลบมานี่เอ้ยตอนนี้ก็เฮ้ยชึบอืมโดนไป skill พิเศษเรียบร้อยชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พอชนะเสร็จปุ๊บเราก็จะได้พวกเหรียญการ พี เค หรือว่าเหรียญอื่นๆมาด้วยใช้ในการซื้อของนี่ไงร้านค้าการประลองสามารถนำมาซื้อพวกของสีส้มหรือไม่ก็เก็บให้ครบ สี่พัน แลกซื้อของสีแดงกันได้สำหรับตอนนี้ก็นี่เลยจะบอกว่าเกมนี้ก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศแบบนี้ได้ด้วยนะนี่เพราะว่าเป็นแบบหืมจอมยุทธนี่เองนี่เลยพาชมบรรยากาศนิดหนึ่ง ของสำนักพักเบญจพิษเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเกี่ยวกับพวกฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ skin กดตรงนี้เลยนะในเกมนี้จะโดดเด่นด้วยชุด costume ที่มีความหลากหลายนะครับผม หอมลาตีอุ้ยชุดนี้ก็สวยงามนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกชุดแฟชั่นหนึ่งที่มีการแจกเออสวมไปก่อนอู้ชุดนี้สวยงามชุดเยอะแยะมากมายขนาดนี้น่าจะถูกใจสายแฟชั่นอย่างแน่นอนเราก็สามารถใช้ขนนกในการแลกเปลี่ยนได้นะครับผมอย่างเช่นว่าเป็นชุดนี้อ่าเราก็กดเข้าไปที่การแลกเปลี่ยนสามารถซื้อแบบว่าเจ็ดวันสามสิบวันหรือว่าใช้แบบถาวรก็ได้นะไปดูที่สมาคมสี่ฤดูสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นการใช้ตำลึงในการเติมเงินเพื่อซื้อพวกสิ่งของต่างๆนะครับผมในเกมนี้เมื่อเทียบกับจำนวนเงินที่เราเติมเข้าไปเราก็จะได้เพชรหรือว่าตำลึงที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดกันนะครับผมสามารถเข้ามาเติมเงินกันที่ตรงนี้กันได้เลยนะยิ่งแพ็คใหญ่ยิ่งได้โบนัสสำหรับพวกชุดแฟชั่นนะครับผมเราสามารถทำการย้อมสีกันได้ด้วยอย่างเช่นว่าชุดหยาดน้ำใสกดย้อมสีตรงนี้อ่าก็จะมีแบบน้ำยาย้อมสีแบบสุ่มแล้วก็สีแบบที่เราสามารถกำหนดได้เองเลือกเปลี่ยนสีได้อย่างอิสระกันเลยนะปรับความสว่างความเข้มแต่ก็จะใช้น้ำยาสีในการย้อมแบบนี้นะสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าสมาคมสี่ฤดูเหมือนกันนอกจากพวกเสื้อผ้านะครับผมเราก็ยังมีพวกอาวุธแฟชั่นกันด้วยโอ้โห ก็จะมีแบบเป็นพวกแส้ที่มีความพิเศษสวยงามอลังการจริงๆดูสิประดับหลังโอ้โห เฮ้ยสายแฟชั่นชอบแน่นอนดูสิของบางอย่างจะเป็น costume ที่เราต้องทำกิจกรรมเพื่อให้ได้รับกันมาต่อไปก็มาดูที่พาหนะกันเลยนะนี่โอ้ยเออใช่เดี๋ยวทำการขี่ให้ดูก่อนนี่น้องเหมียวสุดแสนจะน่ารักนะครับผมโอ้โหเป็นน้องเหมียวขนฟูที่ถูกใจหลายๆคนอย่างแน่นอนสำหรับพาหนะหรือว่าสัตว์ขี่นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายตัวเหมือนกันนี่ได้จากกิจกรรมศิษย์อาจารย์นะครับผมโอ้โหเสือใช้ตำลึงในการซื้อได้ตัวนี้มีแบบว่าสัตว์ขี่ค่อนข้างมากมายตัวนี้ก็มีนะเฮ้ยมังกรนะครับผมอืมมังกรโคโมโดใช่ไหมเอ่ยโคตรอลังการดูสิเฮ้ยเยอะแยะจริงๆมีพาหนะที่สามารถนั่งสองคนได้ด้วยเดี๋ยวเราก็มาดูเกี่ยวกับฟังก์ชันอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมเราจะเริ่มจากบันทึกความทรงจำกันก่อนตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลความสำเร็จที่เราสามารถเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับนี่ตำลึงผูกมัดใช้ในการซื้อสิ่งของต่างๆก็จะมีพวกความสำเร็จอื่นๆให้เราแบบว่าเข้ามารับตรงนี้กันได้เลยนะต่อไปก็ฝึกวิทยายุทธสำหรับที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้เราเข้ามาอัปเกรด skill นะครับผมเพิ่มความรุนแรงของ skill เรายังสามารถกดสลับอาชีพที่ตรงนี้กันได้ด้วยผีเสื้อราตรีเปิดใช้ไปเลยสลับเรียบร้อยฝึกฝน skill คราวนี้เราก็จะกลายเป็นอาชีพผีเสื้อราตรีที่สามารถ support เพื่อนๆได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะโจมตีเป็น skill อะไรก็ตามนะครับผม skill ที่ห้าจะกลายเป็น skill heal นี่ heal ครับผม heal เรื่อยๆ เป็นอาชีพที่ผู้คนต้องการ กลับมาเป็นอาชีพยานพิษเหมือนเดิม ต่อไปก็เป็นพวกอุปกรณ์นะครับผม ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราทำการสวมใส่กันอยู่ ในการอัปเกรดเพิ่มค่าพลังก็ต้องใช้เหล็กเหมันกันด้วย วิธีการรับก็ตามนี้เลยนะ สามารถซื้อจากร้านค้าได้เหมือนกัน ก็จะมีพวกหยกประดับเหมือนเป็นการฝังหินลูนอะไรประมาณนั้น ใส่เข้าไปเพื่อเสริมความสามารถให้กับอุปกรณ์เพิ่มเติม ต่อไปก็สำนักสำหรับสำนักตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิลด์ที่เราอยู่นั่นแหละนะ ก็จะมีพวกกิจกรรมภายในกิลด์ภารกิจต่างๆนะครับผมอ่าสวัสดิการที่เราสามารถเข้าไปรับรางวัลกันได้ สามารถเข้ามาดูพวกกิจกรรมได้ที่ตรงนี้กันเลย เอาละต่อไปก็ฐานะ ในเกมนี้ก็จะมีการตกปลา การรวบรวม การตัดไม้ แล้วก็การขุดแร่นะครับผม มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราได้ทำจริงๆ ก็จะมีการสร้างสิ่งต่างๆนะครับผม ใช้วัตถุดิบตามที่เราได้มาจากวิธีการต่างๆนะครับผม โหมดตกปลาหรือว่าโหมดรวบรวมอะไรประมาณนั้น ต่อไปก็กระเป๋าจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เราเก็บสะสมเอาไว้ ถ้าไม่ใช้แล้วก็สามารถนำมาแยกส่วนได้เป็นเหล็กเหมันกันด้วย ต่อไปก็จอมยุทธเป็นฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าสำคัญอีกฟังก์ชันหนึ่ง เพราะว่าเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเราเหมือนกันนะ ไปดูที่กลุ่มจอมยุทธอ่า และนี่ก็จะเป็นจอมยุทธที่เรามีอยู่ตอนนี้ เราสามารถส่งมอบนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรกันนะ ส่งไปปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นการเพิ่มค่าพลังนะครับผม ยิ่งให้ของก็จะสนิทสนมกับจอมยุทธเหล่านี้ เราสามารถนำจอมยุทธมาช่วยต่อสู้ตรงนี้ได้ด้วย วิธีการหาจอมยุทธก็กดที่แสวงหาจอมยุทธตรงนี้เลย ใช้เป็นไม้จันในการตามหานะครับผม อ่า สมมุติว่ากดตัวโน้ตปั๊บปั๊บหยุดปุ๊บ เอ้ย ได้แบบว่าจอมยุทธตัวเดิม เอาใหม่ เฮ้ย ได้ตัวใหม่ โอ้โห นี่เลย สุดยอด เป็นไง เฮ้ย เหนือคน ได้จอมยุทธตัวใหม่มาแล้ว ถ้าเราได้ตัวใหม่ปุ๊บ ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น เฮ้ย นี่ไง โอ้โห มาอีกแล้ว สุดยอด ต่อไปก็พินขุย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นการเล่นบรรเลงดนตรีนะครับผม แล้วก็เพิ่ม buff ให้กับทีมของเรา ขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ฟังก์ชันมีค่อนข้างจะเยอะ ต่อไปก็ศิษย์อาจารย์กดที่ตรงนี้ก็จะมีการรับลูกศิษย์หรืออยากจะให้มีอาจารย์มาสอนเราก็ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีการปลดล็อกพวกอุปกรณ์ในร้านค้าศิษย์อาจารย์ให้ได้ซื้อกัน เกมนี้เราสามารถสร้างบ้านได้ด้วย ไปดูที่คฤหาสน์กันได้เลย เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะโล่งแบบนี้เลยนะ เฮ้ยทำฟาร์มได้ด้วย <laughs> ดูสิ โอ้โห มาแล้วไร่ของเรา มาที่ตรงนี้กดติดตั้ง แล้วก็ฟาร์มครับผม แท่นกันยา โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะไปหมดด้านในตรงนี้อาจจะเป็นบ้านของเราเอาละวิ่งเข้ามาดูภายในกันหน่อยนี่ไงบ้านของเราใช่ไหมเอ่ยสามารถนั่งตรงนี้ได้ <laughs> อุ้ยสามารถทำการสร้างพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มาประดับตกแต่งบ้านของเราได้ด้วยต้องใช้วัตถุดิบในการสร้างด้วยเฮ้ยต้องเป็นโหมดตัดไม้อ๋อมีอะไรให้เราทำแบบเยอะจริงๆเลยนะเกมนี้ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันของตำแหน่งเงาเราสามารถทำการเลื่อนขั้นยศได้นะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มพลังที่มากขึ้นประมาณนั้นต่อไปก็สัตว์เลี้ยงตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวก็จะมีการให้อาหารกันด้วยให้แบบว่าอันนี้ปุ๊บเออเพิ่มค่าสนิทสนมมีการฝึกเพิ่มค่าพลังแล้วก็พวกเคล็ดลับมีพวก skill กันด้วยนะเอาละต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันด้านบนกันบ้างนะสมาคมสี่ฤดูตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านค้าที่เราสามารถเติมเงินแล้วก็ใช้ตำลึงในการซื้อสิ่งของได้นะครับสิ่งที่แนะนำว่าควรจะซื้อก็เป็นพวกห่อรายสัปดาห์เพราะว่าจะมีพวกเหล็กเหมันที่ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆต่อไปก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับผมกดดูที่ด้านบนตรงนี้และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในแต่ละวันนะในโหมดการต้องทำจะมีการท่องเที่ยวหนึ่งวันเดินทางเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมมีการจัดทัพไปลง dungeon เพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี แบบมากมายต่อไปก็เป็นพวกการเลือกทำก็จะมีพวกการประลอง พี วี พี นะครับผมบอสโลกกิจกรรมตามเวลามากมายเยอะแยะจริงๆต่อไปก็ดูที่สวัสดิการด้านบนสำหรับตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราสามารถเข้ามารับพวกไอเทมต่างๆกันได้นะครับบางครั้งก็เลเวลถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ได้รับของรางวัลกันแล้วต่อไปก็เป็นการชี้แนะด้านบนสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรให้ค่าพลังของเราสูงขึ้นเราก็สามารถมาดูที่การชี้แนะตรงนี้ได้เลยก็จะมีการแนะนำสิ่งต่างๆให้เราได้ทำที่ตรงนี้เลยนะแล้วก็แพ็คสุดคุ้มแพ็ค supreme โอ้โหการเติมเงินครั้งแรกเราก็จะได้รับจอมยุทธสีส้มมาใช้ในการเข้าร่วมทีมนี่ก็คือชุดที่เราจะได้จากแพ็คนี้แฟชั่นสวยงามวันที่สองเราก็จะได้ตามนี้วันที่สามโอ้โหอาวุธสีแดงขั้นสุดยอดเรียกได้ว่าเป็นแพ็คที่สุดคุ้มไปเลยนะหืมอีกแพ็คหนึ่งเติมเงินสามร้อยตำลึงได้แฟชั่นตรงหลังแล้วก็น้ำยาย้อมสีวันที่สองไม้จันทร์แล้วก็หยกนักดาบเฮ้ยวันที่สามได้ไข่สัตว์เลี้ยงด้วยหืมยังไงก็ลองมาดูกันได้นะเติมเงินแปดร้อยแปดสิบตำลึงรับไปเลยไก่กุ๊กกุ๊กโอ้โห เป็นสัตว์ขี่นะครับผมแม่วันที่สองอืมได้เครื่องรางแล้วก็ได้จอมยุทธส่วนวันที่สามได้หยกนักดาบวายุระดับห้าเป็นอัญมณีที่ไว้สำหรับการฝังในพวกอาวุธสร้อยหรือว่ากำไลก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม New Swordman ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว MMORPG ที่มีเนื้อเรื่องที่เพลิดเพลินนะครับผม รูปแบบการเล่นการต่อสู้สุดมันจริงๆ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะครับผม อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ